อ๋อครับของเสียโน่นี่สุดยอดแล้วท่านปีฮะ
สูงที่ได้กรุณามาเป็นประธานเปิดศูนย์บริการพักรถพักคนจังหวัดปราจีนบุรีในวันนี้ ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีได้มีดำริให้จัดบริการในบูรณาการใน
หมายเลข 304 ช่วงก่อนขึ้นเขาณสถานีบริการน้ำปราจีนบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและยินดีให้ความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานในทุกภาคส่วนในปีนี้
ถามหน่อยเมื่อวานผมไปตรวจลูกน้องแล้วมัน memory ได้นานเท่าไหร่
ดิ้นสัญญาณปั๊บมันจะกดปุ่มหมุนก่อน เพื่อที่จะไปเคลียร์หน้างาน
มาสคอต โอเค
จากไมลาย
แล้วเชื่อไหมมาไว้ตรงนี้จะขายดีเพราะว่า คนมาพักที่นี่เยอะเลย
ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นได้ไหม
ก็พอได้รับรองเลยนะขายไม่ทันเลยนะเพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่คนก็จะหยุดพักเยอะ
สามเปิดครับ เชิญนะครับ โบกครับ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 
รถมีจำนวนมาก การจราจรติดขัดเป็นบางช่วง เนื่องจากสภาพถนนขึ้นเขาและลงเขาเป็นทางโค้งลาดชันทำให้การจราจรไม่คล่อง
ค่ะสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยภาคส่วนทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคราชการเอกชนและก็มูลนิธิต่างๆรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันบูรณาการในการที่จะให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์คงเรียนค่ะว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะของจังหวัดปราจีนบุรีที่เราจะมีการ มีป้ายบอกเตือนความเร็วรถที่ใช้ในเส้นทาง 304 ที่ขึ้นเขาโทน นอกจากนี้แล้วเราก็จะมีการบริการคงนำเรียนว่าน่าจะเป็นนำร่องจังหวัดแรกนะคะในการให้บริการในเรื่องของการนวดที่เป็นห้องแอร์นะคะก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่ใช้เส้นทาง 304 ที่จะขึ้นเขาโทนเพื่อจะไปวังน้ำเขียวอะค่ะว่าท่านสามารถได้รับบริการจากการร่วมมือของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการบริการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งจะให้บริการเรื่องของการนวดนอกจากนี้ปีนี้เราก็มีพิเศษอีกนะคะเราก็จะมีโอท็อปโดยเอาโอท็อปของ กลุ่มต่างๆมาให้บริการประชาชนในระหว่างที่ท่านพักรถแล้วเราก็อยากจะพักคนด้วยเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายในช่วงที่ท่านขับรถมาระยะยาวนานนะคะท่านก็สามารถใช้จุดบริการตรงสถานีปตท.ตรงข้ามทับลานเนี่ยค่ะให้บริการท่านในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนผ่อนคลายในการขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ครับ
พี่น้องชาวปราจีนบุรีครับและผู้เดินทางในช่วงสงกรานต์ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้สำนักงานสุขจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาในเทศกาลสงกรานต์นะครับมีความมั่นใจในการ ผ่านจังหวัดปราจีนบุรีและก็การท่องเที่ยวในแถบนี้ครับ สำนักงานสุขจังหวัดปราจีนบุรีได้เตรียมความพร้อมในระบบบริการ EMS คือบริการการแพทย์ฉุกเฉินทุกโรงพยาบาลนะครับมีความพร้อมในการเตรียมแพทย์อุปกรณ์ต่างๆ 24 ชั่วโมง สถานีอนามัยที่อยู่ริมถนนนะครับมีความพร้อมที่จะการช่วยเหลือหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นทั้งขั้นพื้นฐานและขั้นสูงมีการเตรียมความพร้อมระบบของการรักษาและส่งต่อเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้แต่จะดีกว่านั้นก็คืออยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันในการรณรงค์ให้สงกรานต์นี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขและความปลอดภัยด้วยการ เมาไม่ขับนะครับแล้วก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังปลอดภัยหากว่าท่านเหนื่อยนักก็ขอให้พักนวดนะครับมีบริการแพทย์แผนไทยเนี่ยนักพักนวดแก้ปวดคลายเครียดครับพร้อมๆกับเรื่องของการซ่อมรถซ่อมคนนะครับณที่จุดบริการทับลานครับสำหรับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับอยากฝากให้ระมัดระวังทั้งเรื่องของการเดินทางนะครับการ ขับขี่ยานพาหนะด้วยความปลอดภัยตามกฎจราจรการใช้บังคับใช้กฎหมายระวังเรื่องของ อุบัติเหตุอุบัติภัยขณะเดียวกันนะครับโรคและภัยที่มากับช่วงฤดูร้อนนะครับฝากให้ระมัดระวังโรคของ ความร้อนเช่นโรคลมร้อนนะครับ heat stroke นะครับซึ่งขอให้พี่น้องระมัดระวังในการออกแดดนะครับที่จะให้ดื่มน้ำมากๆนะครับแล้วก็ป้องกันโดยเฉพาะเด็กและคนชราโรคทางเดินอาหารนะครับและน้ำดื่มฝากระมัดระวังให้กินร้อนช้อนกลางล้างมือถือหลักอนามัยครับด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสุขจังหวัดปราจีนบุรีครับ